ครับก็ สวัสดีตอนเย็นกันด้วยนะครับ ก็เย็นจนจะมืดแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> แมวมา อ่า ประมาณหกโมงครึ่งนะ ครับก็ วันนี้นะครับของก็ น่าจะถึงกันเป็นที่เรียบร้อยนะ คนที่สั่งมาของรอบที่แล้วนะครับ ก็มีสามท่านนะครับ แต่เป็นสี่เล่มเนาะ ก็ติชมกันเข้ามาได้ครับ ว่าเป็นยังไงควรแก้ไขตรงไหนนะ ครับ ชุดต่อไปนี่ก็ อืมอาจจะมีหมุดนะ วันนี้ผมลองเจาะหมุดดู เอาเล่มมาเชเต้ผมผมไม่ได้ขายแล้วนะครับ เล่มนั้นนะที่เป็นยาวๆอ่ะของรอบนี้แหละ ผมลองเอาเจาะหมุดดู แต่ผมไม่ได้เผาให้มันกันตรงนี้มัน มันแดงมากไง มันต้องเผาให้มันแดงจนอ่อนนะเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาเจาะ โอ้โห เจาะยากมากเลย ดอกสว่านผมหัวตุ้นเลย ซื้อมาใหม่ <laughs> ครับ รอบนี้ก็อาจจะมีหมุดนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งหวังมากไปนะ ไม่รู้จะเจาะได้หรือเปล่า มันต้องมีแท่นหรือเปล่าอ่ะ การจะเจาะหมุดเนี่ย มัน ไม่มีอะไรจับเลยอ่ะ ก็จะพยายามนะครับ ถ้ามีหมุดมันก็จะดูมีมาตรฐานขึ้นมาหน่อยนะ ครับ งานของผมเอ่อ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่ามันอาจจะไม่ไม่เนียบไม่เป๊ะมากนะ สันอาจจะไม่ตรงมาก ครับ บางคนที่สั่งสั่งมาแล้วก็ ถ้าซีเรียสก็ สามารถยกเลิกได้นะ ว่าต้องตรงเป๊ะอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าผมก็ ยังมือใหม่ๆอยู่ ถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ใครที่เอ่อซื้อไปสองครั้งก็ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ที่ยังเชื่อใจกันนะ ก็แสดงว่ามีดก็เอาไปพอใช้ได้แหละ ครับ รอบนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ย น่าจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ก็ไม่เหมือนกันทุกเล่มหรอก เพราะว่าผมก็ตีตีไม่ให้เหมือนกัน แล้วก็ตีเหมือนกันไม่ค่อยได้เลยนะ ฝีมือก็ยัง <laughs> ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ แต่ก็จะทำให้สวยที่สุดแหละครับ จะให้ใกล้เคียงกันนะ ก็จะมีเล่มด้ามดำคลิปที่นู้นนะเป็นแบบนะครับ ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะ มีความคล้ายกันอยู่ ครับ ก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง อาจจะมีความเป็นมือใหม่อยู่บ้างนะครับ ในเนื้องาน แต่ก็เป็นมีดใช้งานนะ คุณมีมีดแพงๆก็เอามีดมีดผมไปใช้แบบตะบี้ตะบันได้เลยอะ <laughs> มีดอ่าเล่มเล่มที่อยู่กับผมเนี่ย มันตอนแรกผมนึกว่าด้ามมันจะหลุดครับ ตรงนี้มันมีรอยกาวเหมือนกับอีพ็อกซี่มันแยกออกจากนี้นิดนึง แล้วผมเอาค้อนตอกยังไงก็ไม่ออกนะ ก็เลยผมค่อนข้างมั่นใจว่าแข็งแรงครับกาวอีพ็อกซี่นะ ขนาดไม่ได้เจาะหมุดไม่ได้อะไรนะ ผมนั่งเอาค้อนตอกเอาไม้ตอกจนเหนื่อยเลย ก็ยังไม่หลุดนะ ก็แข็งแรงพอสมควรครับ อ่า อ่า ต่อไปก็ของเล่มนี้อ่ะ รอบนี้เออน่าจะมีสี่เล่มนะครับ ผมผมต้องจดโพยมาอ่านเลย เพราะว่า ชอบพูดออกทะเลนะ <laughs> สี่เล่มก็จะมีน่าจะแบบนี้สามเล่มครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นทรงกุลขาเล่มหนึ่ง ตอนแรกผมนึกว่าห้าเล่มไม่รู้ผมไปจำมาจากไหนอ่ะ โอ้ยยุง ครับก็ น่าจะสี่เล่มแหละเป็นกุลขาเล่มหนึ่งแล้วก็ทรงคล้ายๆแบบนี้ครับ รวมเล่มนี้ด้วยนะเป็นสามเล่มประมาณ สิบนิ้วขึ้นไปนะอาจจะไม่ได้ถึงสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าเหล็กก็ค่อนข้างจำกัดอยู่นะถ้าถ้าเป็นยาวเกินก็ตีลำบากนะ ก็ยังราคาเดิมที่บอกไว้นะครับก็ยังเป็นสี่ร้อยรวมส่งอยู่นะเพราะว่าถ่านก็มีและเผาเองยังไม่ได้ซื้อนะครับถ่านไม้ก็ยังไม่ได้ซื้อก็เลยยังไม่ได้ขึ้นราคานะ แต่แน่แต่ฝักอะผมว่ายังไม่แน่ใจครับเพราะว่าไม่มีไม้เลยนะ อาจจะต้องบวกแล้วแหละฝักอะ สามสิบสี่สิบแหละเนาะ ก็เข้าใจกันหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าถ้าไม้ต้องซื้อเนาะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเอ่อ วันนี้ก็ได้มานั่งตะไบเล่มนี้เนาะ ฝนตกนะครับเมื่อคืนเตาผมเปียกหมดเลย แล้วก็ปลั๊กปลั๊กผมไม่ได้เก็บไงผมไม่คิดว่าฝนมันจะตกไงมันเป็นตกคืนแรกอะครับ ตกแรงมากเลยผมนึกว่าเตาผมถล่มซะแล้วไม่ได้ปิดไว้ด้วย มันอยู่กลางแจ้งไงแต่มันก็ไม่ไม่พังหรอกครับเพราะว่า ดินเหนียวมันก็แข็งแรงอยู่นะ ครับ ก็รอบนี้น่าจะสี่เล่มเนาะโอ้โหยุงกัดผมเริ่มคันแล้ว อัดมาหลายเทคมากเลยแต่ว่าผู้ชอบพูดออกทะเลนะ นี่มีผมมีมีแบบที่ผมคิดคิดไว้ให้ดูด้วยนะ แต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รับตีตามแบบวาดภาพในกระดาษนะครับเดี๋ยวมันตีไม่ได้ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นปัญหาผมก็อยู่ว่างๆผมดูซีรีส์แล้วผมก็ วาดไปด้วยเนาะ วาดเล่นๆนะครับจินตนาการในหัวว่าจะตีได้ไหมเนี่ยครับรอบรอบนี้อาจจะมีคล้ายๆแบบนี้นะแต่เป็นยาวแบบนี้เนาะ อยากอยากตีแบบนี้สักเล่มหนึ่ง เพราะว่ามันมันจ้าบดีเนาะ เคยเห็นอยู่เหมือนกันมีดมีดทรงนี้เขาเรียกทรงใบข้าวอะไรใช่ไหม ครับแต่พอตีจริงๆผมก็ไม่ได้มันยืนดูแบบหรอกเพราะว่า มันคิดภาพอยู่ในหัวนะตีไปแล้วก็ตรงนี้มันต้องเข้าหน่อยอันนี้มันต้องเข้าหน่อย <laughs> ก็เลย ไม่ไม่ได้รับที่ว่าตีตามแบบจากภาพในกระดาษนะครับเพราะผมไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทีนะครับ ก็ยุงเริ่มกัดแล้วครับ ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เชื่อใจนะเพราะว่าผมก็ช่างมือใหม่นะดูคลิปได้นะเตียไม่กี่เล่มเอง ก็ไม่ได้ขายแพงแล้วครับ ก็ใครที่มีมีดแพงๆเขาก็มาซื้อมีดผมนะซื้อไปใช้พังเขาก็ไม่เสียดายนี่ถูกต้องไหม เพราะว่าราคานี้เองนะแต่ก็ยังไม่มีใครบ่นมาครับว่ามีดมีดมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าคนที่ซื้อก็คงเข้าใจผมแล้วล่ะว่าก็จะเป็นมือใหม่อยู่เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับก็รอบรอบนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ จะให้สวยหน่อยดูจากเล่มเปิดด้วยเล่มนี้ผมว่าผมก็ค่อนข้างภูมิใจอยู่นะครับประมาณนี้นะยุงกัดแล้วขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ